กาแฟดำน้ำผึ้งมะนาวนะคะ ส่วนผสมก็จะมีน้ำผึ้ง มีมะนาวติ่งฟง เราจะสกัดกาแฟนะคะ ผงกาแฟจะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ กรัมนะคะ ยี่สิบ กรัมนะคะ เสร็จแล้วเราก็ทำการแทมกาแฟนะคะ แทมกาแฟ แล้วเราก็ดึงน้ำกาแฟออกมานะคะ น้ำกาแฟเราจะดึงออกมาที่ ห้าสิบ มิลลิลิตร นะคะทุกคน เราจะดึงน้ำกาแฟ แยกกับการผสมน้ำผึ้งกับมะนาวนะคะ อันนี้เราดึงน้ำกาแฟไว้ก่อนนะคะ น้ำไอ้เมล็ดกาแฟที่เราใช้นะคะ เพื่อนๆจะสังเกตเห็นว่าสีน้ำสีของน้ำกาแฟสีน้ำตาลทอง ครีมมาหนามากนะคะ เป็นเมล็ดกาแฟชวัลcoffee เป็นสูตรเฉพาะของทางร้าน ท่านใดสนใจสั่งซื้อทักแชทหาเราได้นะคะ inbox มาได้เลยนะคะ ได้แล้วนะคะ น้ำกาแฟนะคะ โอเค เมื่อได้น้ำกาแฟแล้วนะคะ เราก็ทำการผสมน้ำผึ้งกับมะนาว น้ำผึ้ง 30 ml นะคะ น้ำมะนาว 30 ml เช่นเดียวกัน แล้วจากนั้นนะคะ เราจะใช้มะนาวสดประมาณ สอง ซีกค่ะ ถ้าบีบมะนาวก็จะน่ากลัวนิดนึงนะคะ ไม่ชำนาญห้ามลอกเลียนแบบนะคะ ท่านี้ ภาพ การถ่ายของเราอาจจะมีสั่นๆบ้างนะคะ เนื่องจากถ่ายกันเองมือใหม่เนาะ แล้วเราก็ดึงน้ำร้อน มาที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร ค่ะ หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร นะคะ ดึงน้ำร้อนมาที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร คนให้เข้ากัน เทน้ำผึ้งผสมมะนาวลงไปก่อนนะคะ จากนั้นตามด้วยน้ำกาแฟที่เราดึงไว้แล้วนะคะ น้ำกาแฟที่เราดึงไว้แล้ว สกัดไว้แล้วนะคะ ก็จะได้กาแฟแยกชั้นหน้าตาสวยงามแบบนี้แหละค่ะ สดชื่นมากๆนะคะ เมนูนี้ถูกใจก็ฝากไลค์ฝากแชร์นะคะ แล้วก็นำไปทำตามได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ